มาทางผู้จัด Anne Thongprasom ครับก็เดินหน้าถ่ายทำละครเรื่องที่ สาม ของเธอแล้วนะครับ เรื่องแอบรักออนไลน์ครับเมื่อวานนี้นอกจากคุณแอนจะเข้าฉากแล้วนะครับ ก็ยังมีหนุ่มหมากแล้วก็คิมเบอรี่ครับเข้าฉากเป็นครั้งแรกด้วย
ค่ะ
ส่งสามีตีตราละครเรื่องที่สองให้กระแสเปรี้ยงเรียบร้อยแล้ว ผู้จัด Anne Thongprasom ก็เดินหน้าเปิดกล้องถ่ายทำละครเรื่องที่สามแอบรักออนไลน์ต่อทันทีค่ะ ซึ่งนอกจากผู้จัดคนสวยที่เรื่องนี้รับหน้าที่นักแสดงนำด้วย ในการถ่ายทำเมื่อวานนี้ยังมีหนุ่มหมากปริญ กับสาวคิมเบอรี่มาเข้าฉากเป็นครั้งแรก พร้อมผู้กำกับแอ้วอำไพพรและอุ๋ยนนทรีรับหน้าที่ผู้กำกับภาพมากันแบบครบทีมค่ะกับฉากสบายๆต้นเรื่องและเปิดตัวตัวละคร เพื่อให้นักแสดงได้ปรับตัว แต่ก็มีฉากกุ๊กกิ๊กที่รถซึ่งอวัสยาเจ้านายสาวมาดเฮียบ กับปลานนท์ลูกน้องหนุ่มคนใหม่ ที่เธอแอบรักมาตั้งแต่ยังไม่รู้จักกัน เกิดเสียการควบคุม ซึ่งในเรื่องอวัสยาต้องเป็นฝ่ายประมาณลูกน้องหนุ่ม แต่ในความเป็นจริงกลับเป็นหนุ่มหมากที่เขินค่ะ
เขินปะ ฮะ
นี่แหละการเล่นละครกับพี่แอนครั้งแรกครับผม
ครั้งแรก
ฉากแรกเลยก็ ก็เขินๆนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่า หายแล้วล่ะ
ไม่เขินหรอกชินแล้วเนาะ
หายแล้วล่ะอืม ชินละชินละ
เมื่อกี้
คิมมาตื่นเต้นมากค่ะเพราะยังไม่ได้วอร์มเครื่องยังไม่ได้ลองเลยอ่ะแต่ว่านี่พี่หมากเขาลองแล้ว
ในในช่วงเริ่มต้นด้วยความที่เราพวกเราเป็นโบรกเกอร์นะคะอะไรเงี้ยก็จะอยู่กับตัวเลขอยู่กับเรื่องเงินทองเดี๋ยวต้องจับไปเลคเชอร์นิดนึงว่าว่าคนที่เขาทำอาชีพเนี้ยเขาทำกันยังไงใช้ชีวิตแบบไหนแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการออนไลน์แชทแอบรักกันในก้อนตรงกลาง
อ่า
แล้วตอนจบก็เป็นการไฟเหรอเขาเรียกไฟกัน
อืม ไป
ระหว่างไฟไขว้ไขว้
สองคนนี้
ไขว้ไฟเนี่ยแหละเออพยายามทำให้หมากเนี่ยเป็นขวัญใจสาวแก่ให้ได้
เออ อ๋อ
ถ้าอยากดูฉากแอนกับคิมตบกันก็ได้ดูเรื่องนี้แหละค่ะ
อ่า
เริ่มถ่ายทำวันแรกก็มีฉากให้ได้จินตนาการตามกันแล้ว ต้องคอยติดตามการถ่ายทำครั้งต่อๆไป ว่าแอบรักออนไลน์จะปล่อยของออกมาให้แฟนๆได้ฟินกันอีกค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน